สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการระเบียงใต้หน้าจอ NBT ภาคใต้ภาษาใต้บ้านเรายังคงขับเคลื่อนกันอย่างต่อเนื่องในรายการเพื่อนำเสนอให้เป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมพื้นถิ่นของพี่น้องชาวภาคใต้วันนี้เราจับมือกันเดินกับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มหาวิทยาลัยที่ได้รับการยอมรับไม่เพียงแต่ภาคใต้ไม่เพียงแต่ในประเทศยังคงได้รับความเชื่อถือโด่งดังไกลไปถึงต่างประเทศวันนี้การขับเคลื่อนของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ก้าวสู่สากลมากขึ้นแล้วก็จะต้องนึกย้อนค่ะว่าเราจะทำกันพันปรือเพื่อที่จะปูทางให้กับน้องๆหนูๆไม่แต่เพียงแต่ในเรื่องของการเป็นสถาบันอุดมศึกษาค่ะเรื่องของน้องๆเด็กๆหนูๆตัวเล็กๆตั้งแต่ระดับชั้นประถมระดับมัธยมต้นมัธยมปลายวลัยลักษณ์มองเห็นตรงนี้อย่างครอบคลุมแล้วก็ตรงจุดค่ะวันนี้พูดคุยกันเพราะหลายท่านที่ได้มีโอกาสติดตามผ่านสื่อกันไปบ้างแล้วเรื่องของการเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีของคนจังหวัดคอนของคนภาคใต้และคนทั่วทั้งประเทศค่ะเรามีความคืบหน้าเรื่องนี้มาพูดคุยกันค่ะ ในห้องส่งวันนี้ต้องบอกว่าแล่งกันทุกคนพูดกันตรงจุดค่ะเพราะว่าเรามีการ เชิญฐานค่ะท่านนี้ได้รับมอบหมายให้ดำเนินโครงการจัดตั้งโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์พอเห็นภาพเดียวใจเลยผู้ชมทางบ้านจะต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอนเพราะว่าผู้บริหารท่านนี้ท่านมีประสบการณ์ในเรื่องของการเป็นผู้บริหารสถานศึกษาไล่โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยและที่สำคัญท่านเกษียณอายุราชการแล้วแต่ศักยภาพของท่านต้องบอกว่าได้รับการเทียบเชิญอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญค่ะมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เทียบเชิญท่านมาดูแลในเรื่องนี้ต้อนรับท่านอาจารย์ดร.สันตินาดีค่ะอาจารย์สาขาวิชาชีพครูสำนักวิชาศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ขออนุญาตสวัสดีค่ะ อาจารย์ทักทายแล่งภาษาใต้ให้ชื่นใจสักนิดก่อน
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับผมสันตินาดี ขณะนี้มาทำหน้าที่ของการจัดตั้งโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่ได้รับมอบหมายจากท่านศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับ
ค่ะฟังเสียงพันนี้แล้วก็ชื่นใจค่ะเหมือนกับแค่เราบอกไปเดี๋ยวขออนุญาตปรับโหมดภาษากันสักนิดเพราะว่าเรากำลังจะขับเคลื่อนสู่ความเป็นสากลค่ะวันนี้ค่ะต้องบอกว่าดร.สันตินาดีอีกหนึ่งคนคุณภาพน้ำดีที่จะทำให้จังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับการยอมรับในการขับเคลื่อนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ก่อนที่เราจะลงลึกในรายละเอียดว่าตอนนี้การขับเคลื่อนไปถึงไหนอะไรอย่างไรแล้วเพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยก็เฝ้าหารอคอยกันเหลือเกินค่ะ
ครับ
background พื้นหลังค่ะก่อนที่จะพูดคุยกันท่านเป็นผู้บริหาร สถานศึกษาหลายโรงเรียนมากด้วยประสบการณ์
ครับ
เล่าสู่กันฟังถึงประสบการณ์และความ มุ่งมั่นตั้งใจกันสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับ สำหรับ ผมใช้คำว่าลุงผอ.เนาะติดปากครับ
ค่ะ
สำหรับลุงผอ.นะครับเคยเป็น ครูภาษาอังกฤษครับเริ่มต้นด้วยการเป็นครูภาษาอังกฤษแล้วก็เข้าสู่ในสายการบริหาร
ค่ะ
ตั้งแต่เป็นรองผู้อำนวยการนะครับที่โรงเรียนก้างปลาวิทยาคมแล้วก็โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราชครับแล้วต่อจากนั้นก็ออกไปอยู่โรงเรียนประถมครับโรงเรียนวัดโคกกฐินที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ย้ายกลับโรงเรียนมัธยมไปอยู่ที่ทุ่งใหญ่กรุงหยันวิทยาคาร
ค่ะ
แล้วก็กลับมาที่ท่านครยานวโรภาสอุทิศนะครับชานเมืองบ้านเรานี้เองครับ
ค่ะ
แล้วก็กลับไปเป็นผู้อำนวยการอีกครั้งหนึ่งที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราชแล้วก็เกษียณอายุราชการที่นี่หลังจากเกษียณก็ทางส่วนกลางที่กรุงเทพมหานครครับโรงเรียนที่เขาจัดการศึกษาให้กับนักเรียนชั้นม.1 ถึงม.6 เหมือนกันครับแต่เป็นกลุ่มเป้าหมายเด็กที่ต้องการจะเรียนวิทยาศาสตร์สายสุขภาพเท่านั้นครับ
ค่ะ อืม
ก็2 ปีแล้วก็ลาออกเพื่อที่จะกลับมาบ้านครับแล้วก็ได้รับการ เชิญจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ว่าให้ ไปช่วยในเรื่องของการทำโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับผม
ค่ะ
ครับ
เรียกว่าเทียบเชิญกันถูกคนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าด้วยประสบการณ์ในแวดวงการศึกษาวันนี้ค่ะถ้าจะเล่าสู่กันฟังในเรื่องของที่ไปที่มาของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อยากจะให้ทางดร.สันติได้ให้รายละเอียดกับผู้ชมทางบ้านนิดนึงว่าเรามีการจุดประกายแนวคิดเริ่มเดินนับหนึ่งในก้าวแรกกันอย่างไรค่ะ
ครับผมในกรณีนี้นะครับเราต้องเข้าใจว่ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่ว่าเป็นองค์กรธรรมรัฐเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นหลักในถิ่นและก็เป็นเลิศสู่สากลครับนี่คือวิสัยทัศน์ของท่านอธิการบดีที่ให้ไว้แล้วน่า
ค่ะ
หน้าซุ้มประตูทางเข้าเลยนะครับหน้าซุ้มประตูทางเข้าก็จะบอกว่ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จะผลิตบัณฑิตเป็นคนดีและคนเก่งครับเมื่อพูดถึงเป็นคนดีและคนเก่งนะครับเมื่อ
อา
ไปสู่ในระดับของนักศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะช้าไปเนาะท่านอธิการบดีก็เลยมีแนวคิดว่าจะสร้างรากฐานทางการศึกษาที่เข้มแข็ง
ค่ะ ค่ะ
ให้มันเหมือนกับเสาเข็มเลยก็ว่าได้วางรากฐานก็เริ่มต้นตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่1จนกระทั่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ครับ
ค่ะ
นี่คือที่มาเป็นวิสัยทัศน์ที่ท่านอธิการบดีท่านศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์ท่านต้องการที่จะทำเรื่องของการศึกษาแล้วหลังจากที่ลุงผอเข้ามาก็เห็นเลยครับว่าท่านเป็นผู้ที่มุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องนี้จริงๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เมื่อสักครู่เราเห็นตั้งแต่ปากทางเข้ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ต้องบอกว่าในพื้นที่ 9,000 กว่าไร่โดดเด่นไปด้วยทรัพยากรที่ครบครันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นการปูพื้นฐานตั้งแต่ในช่วงชั้นเด็กๆตั้งแต่ประถมปีที่1มัธยมแล้วทั้งต้นทั้งปลายเพื่อที่จะก้าวสู่ สถาบันอุดมศึกษาอย่างมีคุณภาพในระดับมหาวิทยาลัยเรียกว่าครบจบที่เดียวเพราะฉะนั้นเรียกว่าเป็นการมองการไกลมากๆเลยสำหรับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เพราะฉะนั้นเรื่องของอัตลักษณ์เรื่องของความโดดเด่นของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์แน่นอนหลายคนอยากทราบ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นวิสาหกิจนะครับคำว่าวิสาหกิจนั่นคือโรงเรียนจะต้องช่วยเหลือตัวเองโรงเรียนจะต้องดูแลตัวเองส่วนหนึ่งเนาะแต่ในช่วงต้นเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นวิสาหกิจแต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นจุดแข็งเลยก็คือ บริหารทรัพยากรในเชิงของการบูรณาการครับนั่นหมายความว่าโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นโรงเรียนระดับมัธยมการศึกษาขั้นพื้นฐานแต่ศูนย์เครื่องมือนะครับเป็นศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่สามารถทำแลบศูนย์นวัตกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้ใช้ของมหาวิทยาลัยทั้งหมดรวมทั้งในเรื่องของข้อมูลสารสนเทศในเรื่องของระบบอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นของมหาวิทยาลัยทั้งหมดแล้วแม้กระทั่งบุคคลบุคลากรนะครับ
ค่ะ
ก็ยังใช้ในเรื่องของทางฝ่ายบุคคลของมหาลัยเป็นผู้ดูแลซึ่งที่ลุงผอพูดในประเด็นนี้ก็คือ เป็นครูในโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์แต่ตัวชี้วัดตัว KPI มันจะเป็นลักษณะเดียวกันกับมหาวิทยาลัยนั่นแสดงว่าเราจะต้องมุ่งเน้นในเรื่องของวิชาการแล้วก็ในส่วนของลูกๆนักเรียนเราจะสร้างให้เขาเป็นคนที่มีสมรรถนะเป็นคนดีที่มีคุณธรรมแน่นอนครับ
คุณผู้ชมค่ะได้ยินแบบนี้แล้วต้องบอกว่าท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ท่านโฟกัสบุคลากรที่จะมาเป็นผู้บริหารเนี่ยไม่ผิดเลยทีเดียวเพราะว่า ขออนุญาตใช้คำว่า คุณลุงผอ
ลุงผอครับ
นะคะเพราะว่าตั้งแต่พูดมาช่วงต้นรายการเนี่ยคือแบบรู้ระเบียบข้อบทกฎหมายรายละเอียดต่างๆนับจากวันที่เทียบเชิญมาจนถึงณวันนี้ค่ะได้นำความรู้ศักยภาพที่มีเนี่ย ลงมาเพื่อที่จะขับเคลื่อนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักสูตรนะครับเพราะว่าลุงผอตั้งแต่เป็นครูแล้วก็เป็นผู้บริหารลุงผอจะเป็นผู้บริหารที่ไม่เคยทิ้งในเรื่องของความเป็นวิชาการ
ค่ะ
โดยเฉพาะหลักสูตรเพราะลุงผอถือว่าหลักสูตรถ้าเปรียบเสมือนบ้านก็คือแปลนพิมพ์เขียว
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการลูกนักเรียนเดินออกจากโรงเรียนเดินออกจากสถาบันให้ไปในลักษณะไหนจะต้องปรากฏที่หลักสูตรครับ
ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักสูตรของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มันเป็นหลักสูตรที่สามารถเติมเต็มในสิ่งที่ผมบอกว่าเราอาจจะขาดในช่วงของการเป็นราชการเนาะคำว่าขาดก็คืออยากทำมันโน่นอยากทำมันนี่อยากทำมันนั่นแต่ปรากฏว่ามันจะติดขัดอยู่ในหลายๆเรื่องด้วยกัน
ค่ะ
แต่พอมาอยู่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ท่านอธิการท่านรองอธิการต่างๆให้ทำเต็มที่เลยครับผมก็เลยคิดออกในลักษณะของการทำหลักสูตรเปิดห้องเรียนเดียวนะครับในแต่ละระดับชั้นป.1 1 ห้องม.1
ค่ะ อืม
1 ห้องม.4 1 ห้องห้องละ30 คน แต่ในปีแรกเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นห้องเดียวเราก็เลยเปิดเป็นวิทย์คณิตซึ่งมันเป็นความเข้มแข็งของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
ค่ะ
แต่เปิดวิทย์คณิตที่มันแตกต่างอาจจะแตกต่างกับทั้งประเทศเลยนะในการศึกษาขั้นพื้นฐานเพราะผมใช้คำว่าวิทย์คณิตเชิงพาณิชย์ครับ
ยังไงคะยังไง อ๋อ
ในส่วนของความเป็นสถานศึกษาเราจะมาเติมเต็มและแก้จุดอ่อนของการศึกษายกตัวอย่างเช่นในเรื่องของ financial literacy
ค่ะ
เรื่องของความฉลาดรู้ทางการเงินพูดง่ายๆเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของ AI ที่เราบอกว่าเราจะสร้างลูกๆนักเรียนให้เป็นผู้สร้างนะไม่ใช่เท่าแต่เป็นผู้ใช้ AI เท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็เราจะสร้างลูกๆนักเรียนทุกคนให้เขาเป็นผู้นำ leadership สามอย่างนี้เป็น3อย่างที่สำคัญมากๆแล้วที่ได้รับนโยบายจากท่านอธิการบดีก็คือเนื่องจากว่าเรามุ่งที่จะไปสู่สากลเนาะเราจัดการเรียนการสอนให้กับลูกๆนักเรียนโดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักครับยกเว้นวิชาภาษาไทยแล้วก็
อืม
วิชา พละวิชาอะไรลักษณะนี้ที่
ค่ะ
อาจจะใช้ภาษาไทยนะครับแต่ในวิชาอื่นๆเนี่ยเราจะสอนเป็นภาษาอังกฤษครับแต่ในเบื้องต้นลุงผอก็ต่อรองว่าเพื่อไม่ให้ลูกนักเรียนเกิดความเครียดเพื่อให้ครูสามารถที่จะจัดการในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนได้เราก็จะแบ่งออกเป็นระดับระดับระดับครับแต่แน่นอนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกจบหลักสูตรจากสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ลูกสามารถที่จะใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้เป็นปกติครับ
ค่ะ เป็นภาษาสากล
เป็นภาษาสากลครับผม
ค่ะเพื่อการสื่อสารที่เข้าใจง่ายในระดับสากลนะคะเห็นไหมคะว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่
ครับ
อยู่ในท้องถิ่นแต่ว่าศักยภาพมุ่งสู่สากลเพราะฉะนั้นวันนี้เตรียมที่จะถ่ายทอดให้กับน้องๆหนูๆคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหลายท่านที่บอกว่าโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์แล้วตั้งอยู่ตรงส่วนไหนของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เกือบหมื่นไร่เนี่ยเราจะไปหาโรงเรียนอยู่ตรงไหนต้องบอกว่าพิกัดบรรยากาศสถานที่เนี่ยสิ่งแวดล้อมเอื้อต่อการเรียนการสอนของบุตรหลานของท่านมากๆเลยทีเดียวประเด็นนี้ถือว่าหลายท่านเนี่ยไม่ตัดทิ้งนะเพราะว่าบางทีจะให้เด็กเรียนเฉพาะห้องสี่เหลี่ยมแคบๆแล้วทัศนียภาพบรรยากาศไม่ดีก็ไม่ได้เอื้อต่อการเรียนการสอน
ครับ ใช่ครับ ครับ
เรามีจุดเด่นตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ5
ค่ะ
เดือนที่ลุงพอมาอยู่ทุกเช้าลุงพอจะไปถึงมหาวิทยาลัยก่อน7 โมงเช้าหรืออย่างช้าแล้วก็ประมาณ7 โมง 15 นาที
ค่ะ
ลุงพอจะลงแหล่งเรียนรู้ทุกที่เลยครับจะลงไปแหล่งเรียนรู้ทุกที่แล้วมันมีความสุขตรงที่ว่ามันเหมือนกับว่าสิ่งที่เราเคยฝันว่าเด็กๆบ้านเราขาดแหล่งเรียนรู้แต่ในขณะที่พอโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เปิดมาไม่ว่าอุทยานพฤกษศาสตร์เนาะ ไม่ว่าจะเรื่องของเนี่ยเร็วๆนี้ตอนนี้ เรือนไม้เมืองหนาว ดอกทิวลิปบานสะพรั่งอยู่ในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
บรรยากาศดีมากค่ะเหมือนที่เราเห็น
นะครับอยู่ในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ซึ่งลูกหมอลงแหล่งเรียนรู้เหล่านี้ครับหรือแม้กระทั่งสวนวลัยลักษณ์ที่จะมีชาวบ้านมีประชาชน มีผู้สูงอายุไปใช้ประโยชน์เยอะมากครับตอนเช้าเนาะจะไปเดิน
ค่ะ
หอชมฟ้าแบบนี้ครับซึ่ง สิ่งเหล่านี้มันเป็นภาพฝันที่เราบอกว่าโดยเฉพาะโรงเรียนนอกๆที่ไม่ใช่ในกรุงเทพอ่ะจะขาดในเรื่องเหล่านี้ครับ แต่ถึงแม้ว่าลุงผอไปอยู่ในกรุงเทพสิ่งที่ขาดคือวิทยาศาสตร์สุขภาพใช่ไหมครับ
ค่ะ
การที่เราจะหาแหล่งเรียนรู้ให้ลูกนักเรียนไปดูร่างอาจารย์ใหญ่แบบนี้ครับในโรงพยาบาลในมหาวิทยาลัยยากมากๆเลยครับแต่ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มันมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกๆสามารถที่จะเรียนรู้ในเรื่องของ
ค่ะ ครบหมด
Gross Anatomy นะครับที่สามารถเรียนรู้ได้ทุกเรื่องแล้วมีแหล่งเรียนรู้เหล่านี้พร้อมมากๆครับ
ค่ะ เราเห็นบริบทของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่เอื้อต่อปัจจัยในเรื่องของการเรียนการสอนเรามีทุกอย่างพร้อมแต่คราวนี้ค่ะหลายท่านที่บอกว่าบุคลากรคุณภาพซึ่งเป็นผู้สอน
ครับ
ตรงนี้เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจจะผลิตเด็กๆทั้งในระดับประถมมัธยมที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นคุณครูเองคือตัวชี้วัดที่สำคัญ
ครับ ใช่ครับ
ตรงนี้เรามีการเตรียมความพร้อมไว้อย่างไรบ้างในตัวของ ครูที่จะทำการถ่ายทอดสอนวิชาให้กับเด็กๆค่ะ
ครับผมในเรื่องของคุณครูนะครับเรารับครูใหม่ครับคำว่ารับครูใหม่นี้หมายความว่ารับครูที่อาจจะมีประสบการณ์มาจากที่อื่นแล้วก็มาอยู่กับเราหรือครูที่มา
ค่ะ
บรรจุใหม่เลยในลักษณะนี้
อา
แต่สิ่งหนึ่งที่ลุงผอจะคุยกับฝ่ายบุคคลและก็มหาวิทยาลัยตลอดก็คือ เราจะมีเวลาในการพัฒนาครูอยู่ที่ประมาณ 3 เดือนครับ
ค่ะ
เพื่อที่ว่าเราจะส่งครูที่มีความรู้มีทัศนคติที่จะพบกับลูกๆนักเรียนของเรา 90 คนนี้ครับ
ค่ะ
ให้มันเป็นลักษณะของรูปแบบเดียวกัน เพราะว่าระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนี้สำคัญมาก
ค่ะ
แล้วครูแต่ละคนก็มาจากที่ที่แตกต่างกันแม้กระทั่งสถาบันที่ผลิตมา
อา
แต่เราจะหลอมรวมสิ่งเหล่านี้ให้เป็นบุคลากรของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์แล้วก็มีอีกล็อตหนึ่งครับก็คือเรามีผู้เชี่ยวชาญที่เป็นอาจารย์ผู้สอนของสำนักวิชาศึกษาศาสตร์สำนักวิชาวิทยาศาสตร์แบบนี้หรือว่าพหุภาษาอะไรต่างๆ
ค่ะ
มีพร้อมทุกอย่างเลย แล้วบุคลากรคณาจารย์เหล่านี้ก็พร้อมที่จะมาสอนมาเติมเต็มให้กับลูกๆนักเรียนครับ แล้วเรามีนักศึกษาครูด้วยนะครับ นักศึกษาของศึกษาศาสตร์เนี่ยเขาพร้อมที่จะมาใช้ห้องเรียนของสาธิตวลัยลักษณ์เนี่ยเป็น school lab สำหรับเขา เพราะฉะนั้นคนที่มาฝึกงานคนที่มาเป็น school lab เนี่ยเขาจะดูแลลูกๆนักเรียนอย่างดีอยู่แล้ว เพราะว่ามันควบคู่กับการวิจัยควบคู่กับการดูแลครับ ถือว่านี่คือจุดแข็งของสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับ
ค่ะต่อข้อคำถามอีกหนึ่งอย่างคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่กำลังชมรายการอยู่ในขณะนี้บอกว่า เต็มที่และพร้อมสตาร์ทรถแล้วนะคะตอนนี้ พร้อมที่จะเดินทางไปที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์แล้วเพราะฉะนั้นหลักสูตรที่เปิดสอนเมื่อสักครู่ท่านได้ให้รายละเอียดไปแล้วในส่วนของการเปิดรับสมัครนี่หลายคนรอคอยมากตอนนี้ทราบข้อมูลเบื้องต้นว่าเราเปิดรับสมัครกันแล้ว
ครับ ครับผม
และอยู่ในกระบวนการขั้นตอนไหนต่อจากนี้จะดำเนินการอย่างไรเพื่อให้ได้ตัวผู้เรียนมาในเมื่อตัวผู้สอนพร้อมแล้ว
ครับผม
นะคะ
ครับตอนนี้ปิดสมัครไปตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 แล้วครับ แล้วก็วันนี้จะเป็นวันที่ประกาศสิทธิ์ของลูกนักเรียนที่สามารถที่จะเข้าสอบ ซึ่งเราจะจัดสอบในวันเสาร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2569 นี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่น่ายินดีมากๆเลยคือไม่ว่าจะเป็นลูกนักเรียนที่เข้าชั้นป.1 ม.1 แล้วก็ม.4 นะครับ
ค่ะ
เราได้รับการตอบรับที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เยอะมากๆครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่เปิดเป็นปีแรกเนาะแต่ว่ามีผู้ที่สนใจเยอะคงจะเนื่องจากว่ามันเป็นทางเลือกหนึ่งที่
ค่ะ
ลูกๆนักเรียนที่พ่อแม่ผู้ปกครองต้องการที่จะเห็นการศึกษาที่มันอาจจะเหมือนเดิมหรือว่าเปลี่ยนแปลง แต่แน่นอนที่สุดภาพที่เขาเห็นคือมันดีขึ้น
ค่ะ
ในหลายๆปัจจัยด้วยกันครับ
แสดงว่าข้อกำหนดก็คือที่รายละเอียดในการรับสมัครห้องละ30
30 คนครับ
ท่าน เด็กๆห้องละ30คนแล้วก็รับสมัครแค่1ห้องต่อ1ช่วงชั้นไหมคะ
ถูกต้องครับ
ก็คือป.1 ก็30คน
ครับผม
ม.4 ก็30คนม
ครับ
.1 ก็30คน
ครับ
ทำไมไม่เปิดพร้อมกันทีเดียวหลายห้อง ตรงนี้เราพิจารณาจากอะไรคะเพราะว่าแบบมีหลายท่านที่บอกว่าโอ๊ยพลาดโอกาสในการรับสมัครเสียดายจังเลย
ครับ ครับผมจริงๆแล้วแผนเต็มรูปของเราคือ3ห้องนะครับ
ค่ะ
ก็คือทั้งประถมและมัธยมนี้จะมี36ห้องเรียน
ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดคือ 1,080 คนแต่ว่าใน2ปีแรกเราจะรับ1ห้องแบบนี้ก่อนนะปีนี้ปี
ยกนำร่องก่อน
69ปี70เราจะรับระดับชั้นละ1ห้องเรียนนั่นคือปี70เราก็จะมีแค่6ห้องเรียนเนื่องจากว่าเราใช้อาคารเรียนรวม1ที่นักศึกษาเรียนอยู่
ค่ะ ค่ะ
ขณะนี้ปรับรีโนเวททั้งหมดเลยครับรวมทั้งบริเวณโดยรอบซึ่งให้มีทั้งที่เรียนที่เล่นแล้วก็ที่ทำกิจกรรมต่างๆแม้กระทั่งที่เล่นกีฬาของลูกๆนักเรียนสามารถเบื้องต้นเนาะเบื้องต้นสามารถที่จะใช้ในบริเวณที่อยู่ของอาคารเรียนรวมหนึ่งตอนนี้ปรับสวยงามมากครับแม้กระทั่งศาลาที่นั่งพักของลูกนักเรียนแล้วจะมีรั้วคาวบอยด้วยนะครับต่อไปจะเสร็จก่อนที่ลูกนักเรียนจะไปเรียนแน่นอนเลยครับครับผม
ค่ะ ค่ะก่อนที่เด็กๆจะเปิดภาคเรียนในปีการศึกษาที่จะถึงนี้ตอนนี้กำหนดวันไว้แล้วไหมคะว่าเราจะเปิดเรียนกันวันแรกวันที่เท่าไหร่
ครับ ครับดีเดย์วันแรกคือ 18 พฤษภาคม 2569 ครับ
ค่ะ
ครับ
18 พฤษภาคม 2569 เราจะได้เห็นเด็กชั้นป.1 ชั้นม.1 แล้วก็ชั้นม.4 ของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นี่เป็นรุ่นพิมพ์นำฤกษ์ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับเป็นรุ่นแรกครับแล้วก็มีลูกนักเรียนบางคนเนาะติดต่อกับลุงผอ.ทางสื่อโซเชียลบอกว่าเขาอยากได้เลขที่1
ค่ะ โอ้โหน่ารักมาก
ครับ
เลขที่1ห้อง1
เลขที่1
วันนี้ค่ะต้องบอกว่าการเตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่องเราเดินมาถูกทางเพราะว่ามีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นพื้นฐานในการปูทางให้กับน้องๆหนูๆตั้งแต่ระดับชั้นป.1
ครับ
มัธยมศึกษาปีที่1และมัธยมศึกษาปีที่4สิ่งที่อยากจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองว่าลูกของท่านรุ่นพิมพ์นำฤกษ์รุ่นแรกเนี่ยเราจะดูแลอย่างเต็มที่แล้วก็ต่อยอดไปจนถึงหลายๆท่านที่บอกว่าสมัครรอบนี้เสียดายพลาดไปแล้วรอบหน้าเชิญชวนกันต่อเนื่องเลยค่ะ
ครับผมขอให้ผู้ปกครองเนาะดูกันต่อไปว่าการจัดการศึกษาของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จะเป็นอย่างไรอยากให้ท่านเป็นผู้พิสูจน์เนาะแต่สิ่งหนึ่งที่ลุงผออยากบอกก็คือมวลประสบการณ์ในการอยู่ในโรงเรียน
ค่ะ
42 ปีเต็มๆครับก่อนที่จะมามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ลุงผอ.เตรียมความพร้อมของตัวเองโดยเฉพาะในเรื่องของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ลูกนักเรียนมีความปลอดภัยให้ลูกนักเรียน
ค่ะ
ในลักษณะของเกิดความฉลาดรู้ทางอารมณ์แล้วรวมทั้ง ในเรื่องของการดูแลลูกนักเรียนรอบด้านลุงผอ.คือคนหนึ่งที่เป็นคณะกรรมการชุดทำงานของ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้สิ่งที่เรารู้แล้วเราสามารถเอามาใช้และมาเติมเต็มในช่วงวัยนี้ขอเรียนผู้ปกครองว่าผมบอกว่าชีวิตผมเริ่มต้นเมื่อตอนอายุหลังจาก60จริงๆเลยครับมีความสุขกับการที่จะได้ดูแลลูกๆนักเรียนต่อไปครับผม
ค่ะนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นการสร้างความมั่นคงเป็นการปูรากฐานทางด้านการศึกษาให้กับน้องๆหนูๆโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ต่อจากนี้ไปสิ่งที่มุ่งหวังสูงสุด ในปีการศึกษาถัดไปเราเตรียมพร้อมที่จะขยายเป็นสเต็ปเพราะว่าเริ่มต้นใน เขาเรียกว่าครั้งแรกก็คือ1ห้องเรียนแล้วจะขยายไปอย่างต่อเนื่องบางคนรอความหวังอย่างรอคอย
ครับผม ครับ
การเตรียมความพร้อมของเด็กๆฝากเน้นย้ำนิดหนึ่งเพื่อที่จะให้เราได้มีคุณสมบัติผ่านเกณฑ์การเข้ามาเป็นเด็กสาธิตวลัยลักษณ์ค่ะ
ครับผม ในปีการศึกษา 2571 นะครับเราจะเปิดรับ 3 ห้องเรียนในแต่ละระดับชั้น
ค่ะ
เราจะขยายในเรื่องของศิลป์ภาษาด้วยครับโดยเฉพาะภาษาอังกฤษจีนซึ่งภาษาจีนมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ก็เป็นจุดแข็งอยู่แล้วนะครับเป็นจุดแข็งอยู่แล้วเราก็จะเปิดทางด้านศิลป์เพราะเรารู้ว่าลูกนักเรียนนั่นแหละเราจะต้องตอบสนองความแตกต่างของลูกนักเรียนรายบุคคลเพราะฉะนั้นลูกนักเรียนในจังหวัดนครศรีธรรมราชหรือจังหวัดในภาคใต้ตอนบนหรือจังหวัดไหนก็ได้ในประเทศไทยเขาจะต้องได้พัฒนาอย่างรอบด้านและก็เป็นรายบุคคลจริงๆครับเป้าหมายชีวิตคือสิ่งที่ลุงผอ.ต้องการอยากรู้ให้เร็วที่สุดเพื่อนำเขาไปสู่เป้าหมายชีวิตนั้นให้ได้ครับ
ฟังแล้วค่อนข้างที่จะชื่นใจแล้วก็มีความหวังนะคะฐานของตึกคืออิฐฐานของชีวิตคือการศึกษาวันนี้ค่ะโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ร่วมกันปูทางตั้งแต่ระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาทั้งตอนต้นตอนปลายเพื่อให้น้องๆเข้าสู่การเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อย่างเต็มตัวจบสาธิตวลัยลักษณ์แล้วคือไม่ได้จำกัดว่าจะต้องมาเรียนต่อที่วลัยลักษณ์อย่างต่อเนื่องคือไม่ได้เป็นการบังคับ
ไม่ครับไม่บังคับเลยครับ
แต่ ใช่ค่ะแต่เป็นการปูทางให้เห็นว่าถ้าเราอยู่ที่นี่แล้วเราเติบโตที่นี่และเราสำเร็จที่นี่
ครับผม ครับ
เราจะมีความภาคภูมิใจ
ครับ
นะคะหมดเวลาของรายการแล้วค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับอาจารย์ดร.สันตินาดีอาจารย์สาขาวิชาชีพครูสำนักวิชาศึกษาศาสตร์ซึ่งท่านเองเนี่ยได้รับความไว้วางใจและได้รับมอบหมายให้ดำเนินโครงการจัดตั้งโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์แน่นอนว่าเปิดเทอมครั้งหน้าที่จะถึงนี้เนี่ยเราคงได้มีโอกาสประมวลภาพที่โรงเรียนมานั่งพูดคุยกัน
ครับผม
นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดใหม่พร้อมด้วยผู้ร่วมรายการและทีมงานนะคะต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ